เพราะอะไร
ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิว
เหตุใดเธอต้องไป
ไข่สลามหรือสลามไข่กันนั่นเองนะคะ
รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน
ค่ะ เราซื้อมา 20 บาทค่ะ
เพราะอะไร
เป็นสลามที่ยื
คำถามยังค้างในใจ
ด
อยากขอสักครั้งได้ไหม
นิ่มนะคะแต่กลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะเราไว้นานแล้วนะ คะ
กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้
กลิ่นมันเหมือนน้ำ หวานๆนะ แผ่ได้ค่ะ ถ้าเสียงเรากวนอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เสียงอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยสบายค่ะ จิ้มฟินด้วยนะคะ ถ้ามีแขกรับเชิญ ที่ไม่เคยแนะนำให้มาเยือนต้องขออภัยด้วยนะคะ อ้ายมานี่ มานี่เอาฟ้ามา ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องแกล้งแล้ว ฝาหายเลย เด็ก ก็ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้ชอบกดไลค์ไม่ชอบเมนด้านล่างเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe เราด้วยนะคะ เดี๋ยวว่างๆเราจะมาเล่นลูกหมาให้ดูกัน